วิทยาลัยเทคโนโลยีพะเยายินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ. ด้วยความยินดียิ่งค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพะเยา เดิมคือโรงเรียนบริหารธุรกิจพะเยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2541 บนพื้นที่ 8 ไร่ เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง บริหารงานโดย คุณกชพร ควรประเสริฐ ผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการ นางสาวมณีกาญจน์ คำแสน มีครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 21 คน การประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 มาตรฐานที่ 1 คุณลักษณะของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษาที่พึงประสงค์ ประกอบด้วยประเด็นการประเมินดังนี้ ด้านที่ 1.1 ด้านความรู้ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษาที่พึงประสงค์ ดังนี้ มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา การประเมินมาตรฐานวิชาชีพ มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ อาทิ เช่น กิจกรรมคาราวานเยี่ยมบ้านพีเทค กิจกรรมสุขภาพดี Don't Care Drug กิจกรรมความเป็นเลิศด้านวิชาการ สอบมาตรฐานวิชาชีพ สอบวีเน็ต กิจกรรมส่งเสริมความรู้และทักษะวิชาชีพ กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน ด้านที่ 1.2 ด้านทักษะและการนำไปประยุกต์ใช้ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา ดังนี้ มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา การส่งเสริมการประกวดทักษะวิชาชีพ มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ อาทิ เช่น กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ และกีฬาสถานศึกษาอาชีวะเอกชนระดับชาติ กิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมนิเทศนักศึกษาฝึกงาน กิจกรรมส่งเสริมความรู้และทักษะวิชาชีพ กิจกรรมศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ด้านที่ 1.3 คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา ส่งเสริมผู้เรียนในการได้รับรางวัลเกียรติบัตรด้านคุณธรรม จริยธรรม และความประพฤติ มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ อาทิ เช่น กิจกรรมคุณธรรมนำชีวิต กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญ กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันพระราชทานธงชาติไทย กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 9 กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา กิจกรรมสถาปนาวิทยาลัย ด้านที่ 1.4 ด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา ดังนี้ มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา มีการติดตามผู้สำเร็จการศึกษาที่มีงานทำหรือศึกษาต่อ มีการประเมินความพึงพอใจต่อผู้สำเร็จการศึกษาของสถานประกอบการ
มาตรฐานที่ 2 การจัดการอาชีวศึกษา ประกอบด้วยประเด็นการประเมินดังนี้ ด้านที่ 2.1 หลักสูตรอาชีวศึกษา มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา วิทยาลัยได้สำรวจสถานที่ประกอบการเพื่อพัฒนาหลักสูตร มีการปรับปรุงรายวิชาเดิมหรือกำหนดรายวิชาใหม่ มีการนิเทศติดตามและประเมินผลการฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพร่วมกับสถานประกอบการ ด้านที่ 2.2 การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา มีการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศประเมินครูผู้สอนและส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาตนเองเข้าร่วมประชุมอบรม เพื่อนำมาพัฒนาจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ด้านที่ 2.3 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา มีระบบสารสนเทศในการบริหารจัดการศึกษา มีการพัฒนาสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และโรงฝึกงาน มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงงาน อาทิ เช่น โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ในสถานศึกษา กิจกรรมคัดแยกขยะ กิจกรรมเด็กดีจิตอาสา กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพครู ด้านที่ 2.4 ด้านการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ มีแผนการดำเนินงานโครงงานการจัดการสถานศึกษาตามนโยบายสำคัญที่หน่วยงานต้นสังกัดมอบหมาย มีการดำเนินงานตามโครงการ อาทิ เช่น โครงการบริหารวิชาการและวิชาชีพสู่ชุมชนของทั้ง 5 แผนก ประกอบด้วย การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ มาตรฐานที่ 3 การสร้างสังคมแห่งความรู้ ประกอบด้วยประเด็นการประเมินดังนี้ ด้านที่ 3.1 ด้านความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งความรู้ มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา มีการลงนามความร่วมมือ MOU กับสถานประกอบการ มีการดำเนินงานตามแผนโครงการ อาทิ เช่น โครงการบริการวิชาการและวิชาชีพ มีการจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาวิชาการ ด้านที่ 3.2 นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์และงานวิจัย มีแผนการพัฒนาประจำปีการศึกษา รายงานผลปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา มีการส่งเสริมสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานวิจัย มีการดำเนินงานตามแผนโครงการ อาทิ เช่น กิจกรรมส่งเสริมสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมและงานวิจัย กิจกรรมประกวดโครงงานวิชาชีพโปรเจกต์ของผู้เรียน
วิทยาลัยเทคโนโลยีพะเยาขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก สมศ.ในการตรวจเยี่ยมวิทยาลัยด้วยความยินดียิ่งค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ